และแล้วข้อมูลใหม่ของ Resident Evil ภาค Gold Edition หรือว่า Shadow of Rose ก็เปิดเผยมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ โดยในตัวอย่างแรกที่เราได้เห็นกันไปคือการเล่นของตัวละครอีธานวินเตอร์ในรูปแบบของ Third Person Mode ครับ ซึ่งตัวเกมเนี่ยจะให้เราได้เห็นหน้าตาของตัวละครอีธานแบบเต็มรูปแบบเลยนะครับ โดยในตัวเกม demo ที่ทางงานโตเกียวเกมโชว์เคยเปิดตัวมาเนี่ยเราจะได้เห็นหน้าตาของตัวละครอีธานวินเทอร์บางส่วนเท่านั้น ซึ่งรูปแบบการเล่นเนี่ยก็จะเหมือนกับที่เราเคยเล่นในเกม Resident Evil ภาค Village เลยนะครับ แต่ว่าจะเปลี่ยนมุมมองเป็นแบบ Third Person ที่เราเคยเล่นกันในเกม Resident Evil ภาคที่สองภาคที่สาม Remake ครับ แต่ว่าจะมีในช่วงของฉาก cutscene นะครับที่จะตัดสลับกลายเป็น cutscene ในรูปแบบของ First Person นะครับ แต่พอเราเล่น gameplay ปุ๊บก็จะกลับมาเป็นรูปแบบของ Third Person ทันทีครับ ในส่วนของตัวละครอีธานวินเทอร์ในครั้งนี้เราจะได้เห็นหน้าตาของเขาด้วยนั่นเอง ในส่วนต่อมานะครับเราก็จะได้เห็นว่ามีระบบการเล่นที่คล้ายเดิมเลย แต่ว่าที่สำคัญก็คือจะมีมุมมองที่กว้างขึ้นนะครับและนั่นก็คือระบบมุมมองแบบบุคคลที่สามนะครับที่จะมาในรูปแบบของ Shadow of Rose ด้วยครับจะเป็น DLC เนื้อหาเสริมของตัวละคร Rosemary Winters นะครับหลังจากเหตุการณ์ที่อีธานวินเทอร์ที่ผ่านมาเกือบจะเป็นเวลา สิบหก ปีจากตัวเกมหลักนะครับตัวละคร Rosemary Winters เนี่ยก็จะเข้ามาสู่เหตุการณ์ต่างๆที่เหมือนจะอยู่ในหัวของเธอนะครับที่จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเมกะไบซีดด้วยครับโดยตัวละครโรสเนี่ยก็จะต้องเผชิญหน้ากับเหล่าปีศาจที่พยายามจะจัดการเธอนะครับระบบการเล่นของ Rosemary Winters ก็จะเป็นระบบแบบมุมมอง Third Person เหมือนกันแต่ว่าตัวเธอจะมีพลังพิเศษบางอย่างนะครับโดยในตัว demo ของงานโตเกียวเกมโชว์นะครับมีการเปิดเผยระบบพลังของตัวละครโรสแมรี่ด้วยครับนั่นก็คือการที่เธอสามารถควบคุมพลังของเชื้อราเมกะไบซีดได้นะครับโดยในตามฉากต่างๆที่อยู่ในปราสาทเนี่ยจะมีการปล่อยเชื้อราเมกะไบซีดอยู่นะครับโดยจะมีพื้นที่ที่เราไม่สามารถเดินทางไปได้นะครับโดยมันจะมีดอกไม้ของเมกะไบซีดที่ขัดขวางอยู่นะครับโรสแมรี่วินเทอร์สามารถกดปุ่ม อาร์ หนึ่ง นะครับในการเล็งไปหาเจ้าตัวจุดนั้นแล้วก็ทำการปลดปล่อยพลังของเชื้อราเมกะไบซีดออกมาได้นั่นเองซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยเจ้าตัวเมกะไบซีดมันก็จะสลายหายไปนะครับซึ่งนั่นก็จะเป็นพลังหลักๆของโรสนะครับที่สามารถควบคุมพลังเมกะไบซีดที่รั่วไหลได้รวมไปถึงตัวเธอเนี่ยยังสามารถที่จะจัดการเหล่าศัตรูในรูปแบบต่างๆนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วเธอจะใช้อาวุธเป็นปืนของตัวละครอีธานวินเทอร์ครับพวกศัตรูเนี่ยไม่ใช่เป็นการต่อสู้แบบ one shot kill นะครับแต่ว่าเจ้าศัตรูเนี่ยจะทำการดูดพลังของโรสที่อยู่ทางด้านล่างขวาออกมานั่นเองซึ่งดูเหมือนว่าตัวละครโรสแมรี่วินเทอร์สนะครับจะต้องใช้พลังเมกะไบซีดในการชาร์จพลังแล้วก็ทำการต่อสู้กับเหล่าศัตรูแล้วก็จะต้องใช้เป็นในส่วนของตัวเลือดในเวลาเดียวกันด้วยนะครับซึ่งเราจะได้เห็นว่าถ้าเราเดินไปยังจุดที่เมกะไบซีดนั้นยังอยู่นะครับมันจะทำการโจมตีโรสแมรี่ทันทีเลยครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าเรายังฝืนเดินต่อไปนะฮะตัวละครโรสจะถูกจัดการโดยเจ้าเหล่าเมกะไบซีดนั่นเองนะครับซึ่งจุดสำคัญก็คือเราต้องตามหาดอกไม้ที่อยู่ตามบริเวณต่างๆนะครับแล้วก็ทำการไขปริศนานอกจากนี้โรสถ้าสมมุติว่าเจอศัตรูหลายตัวด้วยกันนะครับเธอมีความสามารถในการที่จะหยุดเหล่าศัตรูพวกนี้ได้นะครับโดยเธอจะมีพลังในการเบรกศัตรูให้หยุดอยู่นิ่งๆนะครับแล้วก็สามารถจัดการตัวศัตรูได้ทันทีเลยนะฮะและในตัวอย่าง trailer มีการเปิดเผยเพิ่มเติมนะครับว่าดูเหมือนดวงตาของโรสเนี่ยจะเหมือนกับพลังของโรสเนี่ยอาจจะมีความคล้ายคลึงกับมิรันดาแล้วก็ตอนที่เธอหยิบเจ้าตัวชิ้นส่วนแคปซูลออกมาเนี่ยดูเหมือนว่าพลังมันจะซึมซับไป สู่ตัวเธอนะครับแล้วก็เธอพยายามที่จะเอาตัวรอดจากโลกที่สับสนดวงนี้นั่นเองนะฮะแล้วก็แน่นอนว่าและโรสจะต้องไปเผชิญกับด่านของปราสาทดิเมเทสกูนะครับโดยในฉากนี้มันจะมีจุด save ในโซนต่างๆนะครับซึ่งดูเหมือนว่าตัวเกมเนี่ยจะมีระยะเวลาในการเล่นอยู่พอสมควรเลยนะครับเพราะว่าจะมีจุด save ตาม map ต่างๆนะครับแล้วก็ตัวจุด save เนี่ยจะเป็นจุด checkpoint ด้วยครับสำหรับการเผชิญหน้ากับเหล่าศัตรูนั่นเองนะฮะซึ่ง DLC ของ Rose Mary Winters นะครับจะมาในวันที่ สิบแปด ตุลาคมนะครับพร้อมกับเกม Resident Evil Village Gold Edition ด้วยนะครับซึ่งจะเป็น DLC แล้วก็ตัวเกมหลักที่จะรวบรวมในเกมเดียวนั่นเองนะครับผมสำหรับ Resident Evil Village ของ VR สอง นี่ไม่ใช่เป็นแค่ตัวเกม demo เท่านั้น แต่ว่าจะมาเป็นตัวเกมเต็มที่เราเคยเล่นกันในเกม Resident Evil Village กันเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวภาพกราฟิกที่จะใช้ Eye Contact แล้วก็ใช้เสียงเอฟเฟกต์แบบ สาม มิติ แล้วก็ใช้ภาพแบบ โฟร์ เค เอช ดี อาร์ ที่ให้ผู้เล่นสามารถเข้าไปสู่ประสบการณ์ใน ที่จะได้เผชิญหน้ากับ Lady Dimitrescu แล้วก็เหล่าสามพี่น้องที่อยู่ในปราสาท รวมไปถึงระบบการเล่นเนี่ยก็ยังใช้เจ้าตัว PlayStation วี อาร์ Sense นะครับซึ่งเป็น Joy Controller พร้อมกับหูฟังที่จะให้ผู้เล่นเนี่ยเข้าไปเจอกับการต่อสู้ในรูปแบบต่างๆ โดยการใช้มือของตัวเองนะครับในการผสมผสานการใช้ปืน แล้วก็การใช้ปืนและการใช้มีดในรูปแบบต่างๆนะครับผู้เล่นจะต้องทำการควบคุมด้วยตัวเองนะครับแล้วก็กลายเป็นอีธานวินเทอร์แบบที่เราเล่นกันในเกม Resident Evil Village นะครับแต่ว่ามันจะสมจริงมากกว่าเดิมครับรวมไปถึงยังมีระบบของการใช้ปืนคู่ด้วยนะครับสามารถถือปืนสั้นแล้วก็ปืนลูกซองคู่กันได้หรือว่าปืนอื่นๆในรูปแบบต่างๆนั่นเองนะฮะรวมไปถึงสามารถหยิบของต่างๆ โดยการมองแล้วก็ทำการหยิบขึ้นมาได้ทันทีเลยนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของเนื้อหา Resident Evil Village วี อาร์ นะครับที่จะลงให้กับ PlayStation VR สอง บนเครื่อง PlayStation ห้า เท่านั้นนั่นเองนะครับในส่วนต่อมาครับนั่นก็คือเกม Resident Evil ภาคที่ สี่ Remake ในตอนแรกจะวางจำหน่ายเฉพาะเครื่อง Play ห้า Xbox Series X และ S รวมไปถึง พี ซี นะครับโดยทาง Capcom ได้มีการประกาศว่าเดี๋ยวจะมีการเปิดเผยข้อมูลต่างๆนะครับในงาน Resident Evil Showcase ครับที่จะจัดขึ้นในช่วงเดือนตุลาคมนี้ แล้วก็ประกาศว่าเกม Resident Evil ภาคที่ สี่ Remake จะลงให้กับ PlayStation สี่ แล้วก็ Xbox One ด้วยซึ่งเป็นเครื่องเจนเก่าที่เราเคยเล่นกันอย่างเกม Resident Evil Village Resident Evil ภาคที่ สาม ภาคที่ สอง Remake นะครับในส่วนของภาคที่ สี่ ก็จะมาลงให้กับเครื่องเจนเก่าด้วยนะครับถือว่าเป็นข่าวดีมากๆครับและสำหรับแฟนๆที่เล่นบน Nintendo Switch นะครับเกม Resident Evil Village จะลงให้กับ Nintendo Switch ในรูปแบบของ Cloud Edition นะครับจะใช้อินเทอร์เน็ต Wi-Fi ในการเชื่อมเล่นกับตัวเกม Resident Evil Village ที่เราซื้อมานะครับหรือว่าดาวน์โหลดมา แล้วหลังจากนั้นเราก็จะทำการสตรีมมิ่งแล้วก็เล่นผ่านตัวเกมนั่นเองนะครับแล้วก็จะทำภาพกราฟิกที่สวยงามกว่าในเวอร์ชัน Nintendo Switch ที่เราเคยเล่นกันนั่นเองนะครับเพราะว่าเป็นการเล่นผ่านเน็ต โดยที่สำคัญก็คือเราสามารถดาวน์โหลด demo มาทดลองเล่นเกมนี้ได้นะครับที่ Nintendo eShop ตอนนี้เลยนะครับโดยผมได้ไปทดสอบแล้ว โดยอินเทอร์เน็ตของผมจะอยู่ที่ความเร็วในการดาวน์โหลดประมาณ ห้าร้อย นะตัวเกมมันสามารถเล่นได้ประมาณ สอง ขีดเท่านั้นนะครับซึ่งจากการทดสอบก็ได้รู้ว่าตัวเกมก็พอเล่นได้ครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเรา reload หรือว่าเดินไปสักพักหนึ่ง อาจจะมีการกระตุกแล้วก็การหน่วงได้ด้วยนั่นเองนะครับซึ่งอันนี้ก็น่าจะขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตของแต่ละบ้านนะครับผมก็แนะนำว่าเพื่อนลองโหลด demo มาเล่นกันก่อนได้เพราะโหลดฟรีแล้วก็ลองทดสอบอินเทอร์เน็ตของตัวเองด้วยนะครับและรวมไปถึงตัวเกมแบบ Cloud Edition เนี่ยจะลงให้กับ Nintendo Switch ไม่ใช่แค่ภาค Village อย่างเดียวนะครับจะมาในรูปแบบของเกมภาค สอง แล้วก็ภาคที่ สาม Remake ด้วยครับโดย Resident Evil Village Cloud Edition เนี่ยจะวางจำหน่ายวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้นั่นเองนะฮะรวมไปถึง Resident Evil Village เนี่ยจะลงให้กับเครื่อง MacBook ด้วยนะครับสำหรับ MacBook Pro ก็คือสามารถเล่นเจ้าตัว Resident Evil Village ได้ทันทีเลยนะครับผมแล้วก็ตัวเกมจะมีการประกาศข้อมูลอื่นๆนะครับอย่าง ReVerse นะครับในงาน Resident Evil Showcase ที่จะจัดขึ้นในเดือนตุลาคมนี้ด้วยนั่นเองนะครับและนี่ก็เป็นเนื้อหาทั้งหมดนะครับทั้ง DLC ของ Rose นะครับแล้วก็ตัวละคร Ethan Winter ว่าหน้าตาเป็นอย่างไร และระบบการเล่นของตัวละคร Rose เนี่ยเป็นในรูปแบบไหนนะครับแล้วก็มีการอัปเดตข่าวเกมของเวอร์ชัน Nintendo Switch แล้วก็เวอร์ชัน PlayStation สี่ ของภาค สี่ Remake แล้วก็ภาค Village นั่นเองนะครับและนี่ก็เป็นเนื้อหาทั้งหมดของโตเกียวเกมโชว์นะครับที่ผมมาสรุปให้เพื่อนๆได้ฟังกันฝากเพื่อนกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะฮะวันนี้ก็ขอตัวลาก่อนสวัสดีครับ